การใช้ขวดนะครับ น้ำอ้อยมันบ่งบอกเอกลักษณ์ของสีน้ำอ้อย มันเป็นสิ่งที่ลูกค้ามองนะครับ หลายท่านใช้ขวดขุ่นในการขายน้ำอ้อยสด มันไปบดบังความสวยงามของสีของน้ำอ้อยนะครับ บางท่านที่ผมสอบถามมาก็บอกว่าขวดใสมันแพงนะครับ ผมจะคำนวณให้นะครับ ขวดขนาด 200 ซีซีขวดขุ่น 150 ขวด 250 บาท ต้นทุนอยู่ประมาณบาท 40 ถึงบาท 50 บาทนะครับ ขวดใสแบบที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นขวดหัวตัดเพชรนะครับผม ขายอยู่ 150 บาท 270 บาท ถึง 280 บาท แล้วแต่ถ้าอี้เหวินที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับ ต้นทุนอยู่ประมาณ1บาท 80 สตางค์ถึง1บาท 90 นะครับ ความแตกต่างของขวดใสกับขวดขุ่นนะครับ เรื่องของราคาขวดใสแพงกว่าแน่นอน ประมาณ 30 40 ถึง 50 สตางค์แล้วแต่พื้นที่ แต่ 50 สตางค์ที่มันแพงกว่า มันจะดึงดูดลูกค้าและก็ทำให้คนนะครับ ลองถามตัวเองนะครับ ระหว่างขวดใสกับขวดขุ่นนะครับ ถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณจะซื้อขวดแบบไหนนะครับ อันนี้ผมให้ข้อมูลไว้นะครับ หลายๆท่านเนี่ยเข้าใจฟังกันมาต่อกันมา แต่ไม่มีใครที่รู้จริงนะครับ อย่าเชื่อผมนะ ไปหาข้อมูลให้ชัดเรื่องของการเสียภาษีจากการติด branding ที่ขวดก็ตามนะครับ มาตรา 40 วงเล็บ 8 นะครับ ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เรื่องของการเสียภาษีเงินได้รายปีนะครับ ของพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหรือออนไลน์ก็ตามนะครับ ไปดูตัวเลขให้ชัดเจนนะครับ 525,050 บาทนะครับ ถ้าท่านมีรายได้รวมจากการขายน้ำอ้อยเกินกว่านั้นนะครับ ต้องยื่นภาษียื่นรายได้สุทธิแล้วก็ไปเสียภาษีเริ่มต้นที่ 1 บาท แต่ถ้าไม่ถึงต่อปีนะครับ ครบปีตัดนะครับขายได้ 500,000 ครบปีตัดเริ่มใหม่นะครับ ไม่ได้ไปรวมถ้า 500,000 ก็ยังไม่เสียเพราะเขาเริ่มที่ 520,000 นะครับ ไปหาข้อมูลให้ชัด อย่าเข้าใจแบบผิดๆการให้ข้อมูลกับเพื่อนสมาชิกหรือว่าโลกออนไลน์ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าผมศึกษานะครับ ผมไม่อยากให้เข้าใจกันผิดๆและก็ใช้ของ ผมอยากที่จะยกระดับน้ำอ้อยสดที่มันมีมูลค่า เราปลูกกว่าจะดูแลน้ำอ้อยนะครับ 10 เดือนนะครับ ตลอด 10 เดือนต้องดูแลมันนะครับ ทั้งลอกกาบทั้งใส่ปุ๋ย มูลสัตว์สารพัดครับ ดูแลหญ้า เสร็จปุ๊บต้องจ้างคนไปตัด ตัดเสร็จต้องมาปอกเปลือก ปอกเปลือกต้องมาผ่าซีก เช็คอ้อยนะครับ ไปรับซื้อเข้ามา ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้หมดนะครับ มีทั้งอ้อยเสียอ้อยที่มีปัญหานะครับ สุดท้ายต้องไปคั้น คั้นก็ต้องไปซื้อเครื่องดีๆ 20,000 กว่า ถึงจะคั้นทีเดียวได้นะครับ ถ้าซื้อหมื่นกว่าหรือว่าต่ำกว่าหมื่นก็ต้องคั้นหลายรอบนะครับ ก็เป็นแต่ละคนเนี่ยต้องบอกเลย คือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่ได้มีเงินทุนมากมาย บางคนเริ่มต้นนะครับ ก็มาขอคำปรึกษาจากผม ผมก็บอกจริงๆ ผมขาย F5 อยู่นะ แต่ถ้าผมถามว่าเรามีกำลังเท่าไหร่นะครับ ถ้ากำลังไม่เกินหมื่นไปลองดูใน Lazada นะครับ สตาร์ทอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับ แต่มันก็ตามราคานะครับ ตามราคามันใช้ได้ในระดับหนึ่ง อาจจะเป็นพอถ้าหมื่นกว่าบาทก็อาจจะเป็นเครื่องที่เป็นระบบสายพานนะครับ อาจจะต้องคั้น 2 หรือ 3 รอบนะครับ ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าก็มีลูกกลิ้งนะครับ ก็อาจจะหมื่น up 15,000 up 16,000 17,000ก็แล้วแต่ไปดูของจีนของเวียดนามมีหมดนะครับ ไม่ได้ซื้อกับผมก็ปรึกษาได้นะครับ เพราะผมถือว่าเกษตรกรหรือพ่อค้าเนี่ยเป็นเพื่อนของผม ทุกคนเป็นเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ผมช่วยได้นะครับ ผมยินดีที่จะช่วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เราอย่าเชื่อแบบตามกันมานะครับ ต้องใช้ตัวเองในการพิสูจน์ไปลองดู ถามจากผู้รู้หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่งั้นเราจะมีความเชื่อที่ผิดแล้วมันจะเสียโอกาสนะครับผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ จากผมนะครับพิเชษฐ์จิตรวงศ์อาภรณ์แอดมินกลุ่มขายน้ำอ้อยสดแท้ 100% และแปรรูปอ้อยคั้นน้ำทั่วประเทศไทยนะครับไร่ Jitarporn Farm กำแพงเพชรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ